โจสวัสดีครับกบกบมนครับยิงยี่สิทีวีเรามากับแขกรับเชิญคือใครครับ a b s o l e Zero TV ครับมานั่งกินถั่วครับโกแก่ครับนี่ครับเรากลับมาครับกับเด็กน้อยมาร์ตี้นะครับที่เดินกันเป็นวงกลมนะครับเราจะเข้าไปใน้านสุพิเช่นเลยครับเดินเข้าไปครับแยงเกมเขาไม่ดังไปแล้วครับจะขึ้นหน้าโหลดดิงนะครับ

I figured I'd come down here for some free soup. Oh, oh I to to down for some soup. Think, McFly. The DA is throwing around subpoenas like Babe Ruth. I don't think Babe Ruth is Shut like it. If one of those subpoenas landed in the hands of my number cruncher, I'd be in a whole lot of trouble. I could even get sent up the river. You wouldn't want that, would you? Would you? not would you? คุณกล้าองคือัวมน่เ what are you looking at punk keep your eyes on the soup kid e l well l e t w e you s l doing h e r ทาทยังอยู่โอเคขอโทษครับโอเคเดี๋ยวจะวิ่งกับไปที่ s well, e you s ขอใจไหม อ๋อมีหน้าลนะ่ะมีหน้าลนะานะบิฟมันถึงอยากได้ทุกๆอย่างของเราเพราะว่าตอนเด็กมันไม่ได้อะไรเลยไม่ยอยากให้ไม่ใช่ละมัง้งรู้สึกว่าเสียงคุยมันจะดังไปนะเนี่ยเสีงเยงอะไรนะเสียงอะไรนะเสียงคุยคนคุยอ๋ <c oughs> <laughs> ปรับเสียงคุยเบากว่าเอฟเออีกโจทักทายหน่อยอ๋อไม่ไม่อยากไม่อยากไปยุ่งกับวงจรเวลาโอ้ยเดินก็ไม่ได้มีอะไรให้สำรวจบ้างเกมนี้มันออกแนววากิ้งเดชอะไรเนี่ยไม่ใช่เอ็ซ e ใช่เกมของค้าเทลเทล <laughs> อะไร <laughs> <laughs> ก็จริง <laughs> โอโบซโเลสใครบอกหัจ um ักเราเมื่อกี้มีอะไรขึ้นนี่ไงสไปรลกอ๋เขาเรียกอะไรนะเครื่องเทศเออมีเครื่องเทศ โอ้โหมีการควงปืนออกมาด้วยน่ากลัวเมือ่อกี้ stack table โอเคเฮ้ come hey, um, never mind อะไรวะเนี่ยงง โอ้โหมีระบบป้องกันภัยโทรหาใครวะเอ้าหยิบออกมาจะโทรหาใครอาจจะโทรหาพ่อแม่ไม่ก็โทรหาลุงโอ้โห ศาลเนี่ยนะเอ้าแล้วมันจะไปอยู่ที่ศาลได้ไงอามันมันเป็นแก๊งไม่ใช่เหรอจำได้อ้าวอฮูอะไรดิอฮูเว่ <laughs> อูแว่อูแว่ครับอูแว่เออโอเคครับกำลังเป็นหนึ่งศารเดินข้ามถนนมีรถพุ่งชนตู้กูตายแล้วจบอ้าวไม่ใช่ล้ไม่ใช่ละดูไม่ค่อยมีแล้วเอ้าเอาเอ้าเอ้างงงง งงมุมมองทำมาไมกับเรสซิเดนทวิวอ่ะภาคหนึ่งภาคสองภาคสามอ่ะนี่แหละมันจะเป็นมุมมองแนวนี้เลยพอเปลี่ยนฉากปุ๊บก,ก็เปลี่ยนมุมมองอ้าวอันนี้ดูเน่ากว่าเก่าอีกอ้าวมีคนเดินออกมาใครวะดูครับอันนี้จากวิธสังเกตครับหนึ่งเก้าแปดหนึ่งหรือเปล่าจำปีไม่ได้บา้านเรสซิเดนท์โฟนอันเบอร์เออนี่เราเราได้มาแล้วเทปเรคคอร์เดอร์ด็อกโนตบุ๊กโฟโต อ้าวเฮ้ยไอสไตล์ทำไมมาอยู่ที่นี่ดูมันตั้งชื่อหมาว่าไอสไตล์คิดดูดิ hey, doing, นั่นสิเขาคงจะเสียใจน่าดูเอาแล้วเอาแล้วสารไม่ได้มาทางนี้เหรออ้าวกูเดินติดอ่ะมันปเกออ็จะว่าโอเพนเวอร์ก็โอเพนเวอร์อยู่ในระดับหนึ่งอ่ะ คือมันมันคล้ายๆกับมีฉากอ่ะก็เคยดูไม่ใช่เหรอเฮ้ยเอาเฮ้ยสมบวันพุ่งชนตัวเอง่ใช่รบวกเใช่ก็ประมาณนั่นแหละแตกีเอิดทางหลัก่ไมใช่เคยไปกว้างแต่เม่อเลน I important business have to r t อ้าวด็อกเตอร์ค่อยกวนตีนก็คือพระเอกมันย้อนเวลาไปใช่ไหมสร็จปุป๊บไอ้ด็อกเตอร์คนนั้นอ่ะมันมันกลายเป็นมันกลายเป็นคล้ายๆกับเขาเรียกอะไรวะอายการนะหรือเปล่าจักใช่ไหมอายการไ,ไม่ใช่คล้ายๆผู้พิพากษาป่ะโอเคอเราต้องไปตามหาด็อกเตอร์นะครับเอ็มเมดเบา่าวไปไปคลิปที่น่นนารักมากถืไอไหมอายการ ไม,ม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมไม่ได้ยินอะไรขนาดหนึ่งเควสหลักก็คืออ๋อให้ข,ข,อข,อขอเขาช่อเลยจะเอเมดเบาหลักนี่คือมันม่วงใช่ไหมอันนี้คือหลับครับ,รบ,รบแก,ม,ก,ม,แกมุกนี่คล้ายๆกับหอยหรือเปล่าที่อยู่ในหอยครับเห็นไงเอเมดเบาเดินไปคุย Listen, I'm not big on friends. They get in the way of work. So no Emmett, well, what's time are through with work? Depends. On weeknights, Pop sometimes keeps me in the office till now oh. 9. and at night, but today's Saturday. Right. So I probably won't get off before ten. Listen, I understand you have right. a new invention in your lab. Invention? Oh. ก็รีบไปทำงานในโรงเรียนเอ้าก็รู้อยู่ว่างานอะไรน่าน่าจะน่าจะรีบๆไปซัก่อนเจ็ดมงสีน่าจะดีกลับมาอีกรอบนะครับเมื่อกี้คืออุบัติเหตุนิดหน่อยโอเค I'll have you know that the law is the very mortar that holds society together, and we in the legal profession are like builders <laughs> building the edifice of the future. Did Dad tell you that? Every morning. What's this important business you're up to? It's a legal matter, very complicated, very abstruse. I need to obtain five sets of initials on every copy of this writ of indemnification before pop. เริ่มงงแล้วอันนี้คือด็อกเตอร์ใช่ไหมเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในยุคนี้โอ้โหให้รอ,อยสันติภาพอะไรความยุติธรรมเดินต่อไปอย่ามายุ่ง i'm sort of in the science business myself that's why i sought you out well, you because science is the furthest thing from my own area of interest which is law but i don't believe you oh it's true i'm a scientist so tell me something mr scientist from your vast storehouse of scientific knowledge uh, the leg bones connected to the thigh bone. amazing <laughs> okay i want your old man to know that's fine listen we all keep secrets but i'm telling you you can level with me about this science project of yours the... i am not a scientist go ahead ask me what the equals oh what equal i have absolutely no idea see i don't know where you got your information from about me mr but you're wrong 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 i look the Mr. Corleone. Sounds <laughs> hmm. like you're a little scared of your father. of your father? Pop is the most learned, just, incorruptible judge that Hill Valley has ever seen. The only people scared of Judge Brown are people with a dark secret to hide. And I don't have a dark secret to hide. Oh, her. Her uh, Emmett, It's your future I'm looking out for in more ways than one. What are you talking about? ISAMNESS. Васuralism. s f o o t ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่เราจะต้องหาเรื่องมาบ่น <laughs> oh, you got dirt by Give me a chance. Harassment's a federal crime, Mr. Corleone. say uh, it. About oh. yours. Lotha. That notebook doesn't belong to him. Okay, actually, it does belong to him. But not yet. In any event... ไอ้น really ี Hello, okay, mm ่มันก็เดินไปเดินมาทำอะไรไม่รู้ฮัลโหลขอเสียงหน่อยครับฮัลโหลครับโอเคเราราต้องรอให้น่าออกมาวลเลีเซนโฟนเบอร์

เอ,เอาเอาเทปไป right ไม่ต้องการจะอัดเสียงเอากระดาษไปฉรุดเลยชอบกินอ่ใช่แล้วต้องไปลองไปหาเบอร์โทรศัพท์าาพเพิ่มเบอร์โทรจะได้ยินเสียงร้ายแบบแบบแวบบ่าแค่ต่อคิวแต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงฟอนบอกว่า อย่าจะเพิ่งเล่นมุกวงในแถวนี้ครับท,ท่านกำลังเข้าสู่บริการตัว <c oughs> นี่ <c oughs> คนคนที่ฟังเลยดูเขาจะไม่เก็ตมูกครับผมผมโชงโง่เลยนะเนี่ย <c oughs> เอาไปฉลุนายเป็นคนที่ดีไอ้ เย่เดี๋ยวแล้วถ้าเป็นโฟโต้ล่ะแล้วถ้าเป็นโทรศัพท์ล่ะลองโทรหาอีกรอบเมื่อเราตังมันจะไหนเมื่อโทรไม่ช่วยอะไรใช่ไหมอิ wealth. เออแต่ก็ไม่ค่อยเก็มุกนี้ถ้าไม่ค ok, ่อยเก็ตมุกก็ลองพยายามแปวนะครับเกมนี้มีมุกอยู่ที่อยู่ในหอยนะครับอันนี้ก็กินโขแก่จังเลยก็อร่อยเลย เออใช่แล้วเกิดว่าเราเอารูปไปให้ไอ้ด็อกเตอร์นั่นแหละอะไรนะบราอ์เอเมดใช่ไหมรู้สึกสับสนเวลาควบคุมเดินลองมาเล่นเองครับเราจะควรสับสนนี่เอารูปภาพไปให้ดูคนที่ผิด เราต้องการหินแล้วหินบูเบเตอร์ทูโซเปมิบาวเพราเบมแดนเอมิบาวครควรจะจัดการปัญหาของเอมิบาวได้มากกว่าเอมิบาวคนคนนั้นต้องเป็นเขาพูดนั้นแน่นอนยอดนังซื้อโคนันาทอินอยู่ละเออาทอินคือการกล่าวถึงบุคคล ององงงงคือวันหลังก็เปลี่ยนมุมมองไปมุมมองมาก็ทำให้มันเราเขาเปน็นรงตำรวจไม่ได้หนึงน่งแปดเก้าหนึ่งบรเจอฉันนี้ได้ก่อนหรือยงัง So I bumped into at the soup kitchen. My grandfather. Oh. Don't worry, I didn't talk to him or change his future or anything. Good. I wish I could, though. This heiress Tannen is treating him like dirt. <laughs> oh, if history plays out as it's supposed to, he'll soon be out from under Kitan's thumb and free to live out his life as a humble accountant with your grandma. What was her name again? Sylvia. Right, Sylvia. Uh -huh. Why'd you wind up in jail in 1931 anyway? During my trip to the past, I decided to look into <laughs> Hill Valley's unsolved mysteries. The fire at the Speakeasy. Exactly. I thought I was safely hidden across the street. But when the fire started, there was a tremendous explosion, and I was knocked unconscious by a stray brick. Oh uh -huh. I was here, in jail, charged with arson. It's horrible. I know. Of course, yeah. I still don't know who started the fire. <laughs> So, doc does this ring a bell oh think, commit, think h to the a multiplied by the inverse of A. H to the a, by the inverse of a, a. good grief oh, is that me i sound so ah uh. i was going to say intense but <laughs> how wound up i used to get yeah but what are you muttering about oh that's easy this Ivanov's conundrum just tell my self that h equals the hamiltonian operator โอ Oh n o ไอ้นี่มาเล่นหลักสูตรอะไรวะเนี่ยามิ o ต h a m ย l t o n ว a n o เ e r a อ o r Okay, จำไว้นะโอ,อ,โอ,นะโอชอบเผลอกดผิด <c oughs> อะไรโอเปอเรเตอร์สักอย่างโอเคเควสยังเป็นเควสเดิมอยู่ติดต่อยังเอเมดโอไอ้อนี่ก็ติดจังเดินไม่ได้คิดถูกจริงๆด้วยอ๋อสรุปคือเราจะต้องไปแก้โจทย์ไอไอนี่ทางเดิมมันเดินยากจังนั่นไงสวัดีไอซ์นี่ไอนี่เรียกว่าอะไรดีวะ Man I knew. Huh. Will you not just give me a chance? Harassment's a federal crime, Mr. Corleon! Maybe H equals the Hamiltonian operator. What did you just say? I said maybe H equals the Hamiltonian operator. Yeah. Great Scott! If H is a Hamiltonian, then H to the A multiplied by the inverse of H can only be the same as the expectation value for A. <laughs> That's it! That's the solution to Ivanov's conundrum, the problem I've been wrestling with in my head all week! I'm sure you would have figured it out by yourself in a day or two. The way you figured out how to build that rocket-powered drill. Where did you learn so much about science? Well, it's like this You know about my rocket power drill then there can only be one explanation <laughs> What you're from the patent office I confess I didn't quite know what to expect when I sent the paperwork, but I never expected this welcome I'm at your service. What can I do for you? <laughs> can I see your rocket powered drill? Of course, of course naturally it's just a scale model, but it's nearly operational. I can show it to you say first thing in the morning it's no good I need to see a full-size model that's fully operational tonight otherwise we'll have to award the patent to a uh, competing inventor uh, dr. McCoy it can't be done I mean it might be possible to construct a full-size working model in that time frame but I haven't got the main ingredient for the fuel I'll get it for you what is it 190 proof grain alcohol oh, is is these days. especially now that someone's blown up the speakeasy. Besides, there's no way I can get off work until I've delivered the subpoena. Part of the investigation is the business affairs of Kid Tannen. Is it vitally important you see that rocket-powered drill today? Yes. Is it vitally important you deliver that subpoena today? Yes! Listen, I'll help you deliver it and I'll see to it you get the alcohol you need. It'll help you get that drill finished by tonight. Deal? Deal. Here's the subpoena. I've got a subpoena my grandpa? <laughs> no! It's Kid Tannen. Oh, hey, I just saw him at the soup kitchen yelling at Arthur McFly. I'm not surprised. Arthur does the books for his business. What kind of business? That's what the DA is trying to find out. Let's go talk to him. No! Why not? Kid Tannen can tell us where Arthur's hiding. Yeah, well he can also have us fitted for a Chicago overcoat. <laughs> ใช่แล้วโอ้ชอบเผลอกดอย่างนี้อยู่เรื่อยเลยนี่เอ็ดนะ้าโอ้โหจำชื่อได้ไงวนะ